หนึ่ง สอง เจ็ด
หลายแก๊งหลายแก๊งจะยับเยอะจะยับเยอะมาก เย็ดเค เต็ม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 มาเต็มมาเต็มมาเต็ม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไม่ลด
คอนเทนเนอร์ขึ้นได้นะพี่คอนเทนเนอร์แบบขึ้นได้เลยขึ้นได้ปั๊มอะไรเงี้ยแอบปั๊ม จุกอะแบบจุกอะ
เฮ้ยอย่าลืมนะชุบเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วยนะ แต่เดี๋ยวนี้ airdrop ตอนคืนไม่ค่อยมีคนมาเลยเพราะอะไร
พี่เจ็ดยับมาพี่เจ็ดยับมา
เยอะมากบัฟซัมเบ้เลย
ไม่เป็นไรครับเมื่อวานผมเห็นมีคนแอบไปซ้อมอยู่ชื่อขนมปังครับแบบซ้อมถึงวันเจ็ดโมงแปดโมงเช้าอ่ะ
เฮ้ย
พี่พี่ถนนขอ เอ ดี หน่อยค่ะ
แต่ผมวิ่งหนีขนมปังนะเดี๋ยวหัวผมแตกผมเพื่อนนั่นแหละ
บ้าขอ เอ ดี ด้วย
เฮ้ยบ้ามาเหรอ ไหนบ้า
นี่บ้าบ้า
นี่ไงดีระเบิดอ่ะ
เฮ้ย
บ้านท้ายดีระเบิดไงเชฟบะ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 
ชึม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 
ชึมเอ้ยตีด้วยเหรอ
อุ้ยตูดมา
เออเดี๋ยวเนี้ยซูมแล้วเออเออเนี้ยซูมแล้ว
อย่ามอง
บ้าทาครีมตูดด้วยนะแก้มตูดดำมากเลย
เนี่ยเธอมาดูดิ
โอ้ยหมดความมั่นใจไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
บ๊ะจ่างยืนหน่อยครับ
ไม่เอา
ยืนหน่อยยืนหน่อย
มาดมหูน้อง โอ้ยดมแก้มทำไม
นั่งท่านี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่บ้า
บ้ายืนดีกว่าครับบ้า
อย่าหืนนะ
หมาอย่านั่งงี้ไม่ดีเลยว่ะมุมกล้องไม่ดี
โอ้โหมัน
ถักพากูโดนคุณผู้เล่นค้า กูโดนใบง่ายๆอย่างเงี้ยหรือเปล่าวะไม่แน่นะ
ชีวิตคนเราอะเนาะไม่มีอะไรแน่นอนนะพี่เนาะ
โอ้เหรอเอายัง
จะพุ่งอย่างเดียว
โอ้ยแจ้งใบถนนนะครับได้บายผมเมื่อกี้
มันว่าได้ตั้งใจ
ได้เดียวดิ
เฮ้ยอย่าลืมนะดูเพื่อนด้วยนะ
ดูให้ดูใครก่อนนะคะ
ได้
ไม่เวลา เวลาถ้าสมมติว่าเพื่อนล้มอ่ะ
ไม่พี่
ดูเพื่อนนะ
หลังเดียวไม่ดีเด้อเดี๋ยวผมโดนไม้เดียวตาย
โอ้ย
มีแค่นี้ใช่ไหม
เกินอ่ะ
ไอ้ผมเห็นสลีปอยู่นะเมื่อหัวค่ำอ่ะว่าไอ้ถนนไปไหนอ่ะสลีปอ่ะ
แน่นมาก
ลาค่ะ
หน้าดีกว่า
สลีปกระหล่ำเหนือเรีย
วันนี้หลังจาก airdrop นะ
แต่พี่
หลังจาก airdrop นะ
พี่สลีปมาเมื่อเช้า
พี่สลีปน่าจะตกปูนอยู่อ่ะแบบคุมลูปหมูอยู่อะครับไม่อยากให้หลุด
airdrop นะ หลัง airdrop นะเอ่อไปเจอบางนานะ เดี๋ยวเราไปขุดถังเช่าด้วยกันนะ
ฮัลโหลครับ
ฉันเศร้าอยู่
ฮัลโหลพี่นิฟ
ผมจำได้นะตรงเนี้ย
ฮัลโหลพี่นิฟมีอะไรหรือเปล่าสิบคน
ไปเข้าเลยบ้าง
มีเจ็ดยับมาเยอะมาก
จริงเหรอ
เต็มระบบ
เจ็ดยับยี่สิบเหรอเรากี่คนวะเนี่ย
เจ็ดยับเต็มระบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเราเราค่อยเข้าก็ได้มั้ง
รอก็ได้ครับรอก็ได้
เราสิบเองอะ
งั้นเพิ่ม เอ อี ดี ไหม
ไม่
เพิ่มเพิ่มเพิ่มออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดูนี้ให้
เมื่อกี้หมองเต้นเหรอคะ
ใช่
มอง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 กระโดดที
นึกว่าลิงลิงดีใจได้โต๊ะจีนอะ
เดี๋ยวพี่ไปดูให้นะ เดี๋ยวพี่ไปดูให้นะ
นะจับพักไปตายทีละคนฮะ
พี่ตันไม่ใส่เสื้อ
พี่โชว์นิดนึงอ่ะช่วงนี้ นิดนึงขอนิดนึง
โชว์หัวนมบอดนิดหน่อย
ไม่บอดไม่บอดดูดออกมาแล้ว
ดูดแล้วใครดูดแล้วคะ
ดูดเอง
เดี๋ยวนะพี่ดูดถึงได้ยังไงอ่ะ
ก็ต่อสายยางสิโค้งมาแล้วดึงพุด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 คุยอะไรกันอยู่วะเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> คุยอะไรอยู่วะเนี่ยหันหลังหน่อยปะไหนน้องเช็ค
กางเกงจะขาดเลยนะ
เหมือนผมพี่เมียทรงกีบหอยอะ
ปิดอะไรนะ
อะไรนะ
หอยด้วยเหรอ
ทรงกีบหอยด้วยค่ะ
พี่ก็เอาทรงผมมาจากบ๊ะจ่างนั่นแหละ
กีบหอยนั่งลง
ข้างหลังข้างหลังตูดบ๊ะจ่างเป็นกีบกีบ
ฮะเออเนี่ย
ดินระเบิด
ดินระเบิดใช่เห็นไหมทุกคนก็รู้ว่าดินระเบิด
พอจะไม่เปลี่ยนกางเกงหลังให้ดู
ไปเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไป
อยู่ขวานะพี่ใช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 ่เยอะ
อืม ใครสั่งอะวันนี้สิงโตนะสิงโตสั่ง
หน่วยซุปหน่วย
มองไงมองไงมองไงมอง
สิงโตแหละดีแล้วขอดูหน่อยไป
มองดี
บูทเลย
พี่โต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 สั่งเลยพี่
ตัวบูทเลย
แบบแหกปากอ่ะ
อยากเห็นพี่ตาสั่งจังเลย
อย่าเลย โตละไป
คอนเทนเนอร์
รวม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  ขอดูก่อนที่กี่คนวะ คอนเทนเนอร์ลงมาก็เท่ากันนี่พื้นเรียบอะ
เดี๋ยวรอเขาโดดลงมา
จกเลยไหม
เขาอยู่ในซอก
เนี่ยถ้าโดดทีละคนก็ลงมาก็ฟาดทีละคนนะ ไหนเขาอยู่ไหน
เหมือนเนี่ยฝั่งเห็น
เนี่ย
อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
อย่าเข้านะอย่าเข้านะพื้นที่น้อย
อ่า โอ้ฟาด มาละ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 หนึ่ง เอาไงดีสิงโต
รอพี่รอโซนอย่างเดียวเลย
พี่น่าจะตายข้าวไม่ก็ตายหัวก่อนนะตอนนี้ปิ่มทั้งคู่
ถ้าเขามาเราถอยไปนี่นะเราถอยหลังนี่นะ
ถอยไหนถอยไหน
ถอยหลังเนี่ยถอยไปเนี่ย
แล้ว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 คนที่จกอยู่อ่ะก็ปล่อยเลยใช่ปะ
ถอยถอยเลยถอยเลยเฮ้ยนั่นไง
โอเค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  มาแล้วหนึ่งอ๋ออย่ามาเคลียร์เหรอเอาไงเอาไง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  เน่เน่เน่เขามาแล้วนะเขามาแล้วนะ
ถอยนะถอยนะถอยนะ
ถอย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 เอด้าถอยมาคุมาถอยมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กี่คนอ่ะ
ก็จริงๆก็วัดได้นะสิงโตเอาไงอะ
วัดนะวัดนะชน
ชนนะ
ชน
ชนไป
ชนเลยไม้
ไป
ชน
เอา
อ๋อพี่เนี่ยหลุดเรียบร้อย
เฮ้ยใครหลุดอ่ะ
อ๋อตรงนี้ไปครับไปไปเลยไปเลยไปเลย
ชุบชุบชุบตามก่อน
ลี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 หาลีเลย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 
เอาตัวเนี้ย
ไป
เอา เอา หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ลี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 หาลีเลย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 
ไม่ใช้เพจหรอ หก เจ็ด
ว้าว
เก็บไง
มาเกมหน่อยตัวผมเต็ม
ตอนนี้เชื่อใจได้เลยอ่ะเล่นจังหวะสองโคตรดี
น้องกูอ่ะไอเนี่ย
นี่พี่ พี่ติตัดเล่นจังหวะสองโคตรดีอ่ะ ไม่ต้องไม่พูดหรอกผมบอกให้ ไม่ต้องไม่พูดแบบให้เสียทรัพยากรหรอกไม้เบสนี่แหละแน่นๆเลยไม้เบสไม้กอล์ฟนี่แหละแน่นๆเลยครับ ถ้าผมมีของนะผมก็จะตีไว้แหละตีทิ้งไปเลยอ่ะ
สลีปอยากตื่นไหม
ผมผมเก็บไม่ได้ผมเก็บไม่ได้ตัวผมเต็มตัวผมเต็มตัวผมเต็ม
โอเคโอเค
มาเก็บหน่อยตัวผมเต็ม
ตามไม่ต้องแล้วก็ได้มั้งหมดแล้ว
ไม่เป็นไรของพี่เองอันนี้ เหยียดแค่
เฮ้ยน้องกลัวไอเนี่ย
เผื่อมีใครตามมาข้างหลังอีกไม่แน่หรอก แย่ โอเค เย็ดเค อ่าเกินไป ไม่ดูเหมือนกันว่ะ เจ็ดเค มันมันได้เองวะ
พี่ตั๊ดเจ็ดหัวเลยเหรอ
ใช่
เจ็ด
สุดยอด สุดยอดพี่ตั๊ด
ไม่รู้เหมือนกันวะ
มาช่องมาช่องผมเต็มเลยตั๊ดเจ็ดหัวตั๊ดเจ็ดหัว
เจ็ดเคจริงเหรอ เจ็ดเด เกือบไปเหมือนกันแหละ
เมื่อกี้ใครเหลือใครเหลือเหลือใครบ้างอะ รีไฟโคตรดีอะ
เหลือ
ไฟดีมากเออดี
รีไฟดีจัดเลยโคตรดีเลยเมื่อกี้ดีมากคือแบบ
โทษนะครับ โทษนะโทษนะ อ้าวอุ้มไปไหนอะ
ไหนอะ
อุ้มอ๋อตรงนี้ตรงนี้แหละเออ
ลงกลางก็ได้ลงกลางก็ได้
โอเคโอเค โทษนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวกูหิวข้าวตายเคยดูนะ พลังซอยจูเหรอ พี่ก็มั่วไปเรื่อยแหละมันได้เองบางวันตายบางวันตุยก่อนก็มี มั่วแล้วมันก็ได้บางที
ระหว่างสีเหลืองกับเทพนะครับ
แจกเอ๊ะอะไร
คือไง ใช้เสร็จปุ๊บแล้วแบบ ปล่อยพลัง ปล่อยลมปราณ
ฟุกแหละ เฮ้ยแต่ต้องกินข้าวอ่ะตอนเนี้ย เลือดแต่เต็มแต่ว่าข้าวอ่ะ
มันให้กันได้ไหม
นะโอเค ปิ่มแล้ว เนี่ยแต่ช่องเขารอดูอยู่ว่าพี่จะตายอะไรแปลกๆเมื่อวานก็อย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็ตุย กินแล้วได้ละ พี่ห่างเหินจากเอสซีมานานเลยใช่อ่านเพราะกางเกงตัวนี้ใส่แล้วมีพลังตัสไฮดราตูดบะทำให้พี่เฉิด นี่แต่ละอันนั้นในคอมเมนต์นะตูดบะทำให้พี่เฉิดตัดไฮด้า อะไรก็ไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยเพราะกางเกงบ้าง เหินเหรอ เฮ้ย
แม่งขึ้นได้แค่นี้แล้วเลี้ยวเฉยเลยอะไรเพราะกูสั่นเล็กอย่างดีโอ้ย
โหแต่มันแคบมากเลยนะ
ใช่
ไม้พูไม่ไหวเลยไม่เก่งไม่เก่งพี่ฟุก
โย yeah แคสตา
เยอะ
โย โยโยแคสตาโย
อย่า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 
โย โยแคสตาเฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าเออ โรงพยาบาลเลยก็ได้นะถึงต้องวันนี้ต้องนอนใช่ไหมพี่จะนอนหน่อย สวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อส้มแป้นค่ะ
ส้มแป้งเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ส้มแป้น
ชุดคุ้นๆเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม ใครมาหลอกพี่อีกนะส้มแป้น
ใช่ไม่ใช่
ยืนทำอะไรคนเดียวเนี่ย
ค่ะ อ๋อ แฟนเหม่ออยู่ในโรงพยาบาลนะคะ
ไปไปเฮ้ยเนี่ยไป โอเคไว้เจอกันนะส้มแป้นนะ
เจอกันค่ะ
ครับ แฟนเหม่อในโรงพยาบาล
สวัสดีครับพี่โนเนีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้ไวเลย
แม่ แม่งเอ้ยแฟนเหม่อในโรงพยาบาลเอออะไรวะเนี่ย
ต้อง
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ เค เค Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา